เอาเลยครับผมก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกท่านนะครับผม วันนี้ครับผมจะมารีวิวตัวละครที่เชื่อว่าหลายๆคนนั้นก็ต้องชอบเหมือนกันแหละ เพราะว่ามันหาง่ายแล้วก็รู้สึกว่าเห็นคนใครใคร combo ก็ combo ดีนะครับ นั่นก็คือไอรอนแมนนะครับ กับตันโรเจอร์ไว้ที่หลังนะครับ ยังไม่รีวิว คุณยังไม่ถึง ก็ไม่ได้อัพอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็ด่านที่ผมจะรีวิวก็จะเป็นถนนชิงเจ้านะครับ ก็มาเริ่มกันเลย เราก็เอาไอรอนแมนขึ้นไปก่อนตัวแรก แล้วเราก็โอโลโอช่างมันเถอะลืมชื่อไปแล้ว เปิดฉากมานี่เราต้องเล่นดีๆนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะแพ้ได้เราต้องโชว์ความหล่อไว้ก่อนนะครับผมก็จะเอาให้ตายทั้งหมด3ตัวถ้าเกิดทำได้อะเดี๋ยวยิงให้ตายเลยไหมยิงให้ตายเลยไหมต้องอย่างนี้ยิงเลเซอร์ บินอุ๊ยหายเปิดตัวเหลืองอีกเราไม่เอาเปรียบกัน อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเอเลนเอเลนเอเลนเฮ้ยเพิ่งรู้ว่าเอเลนใส่กางเกงเจเจอยู่บ้านนะเนี่ยอ้าวนั่งฟันทำไมอื้อหืองานนี้เลือดนิดเดียวเลือดนิดเดียวโอ้โหเลือดนิดเดียวก็ฟันกูจังเลยทำไมต่อยต่อยไม่โดนต่อยเข้าไปถึงแบบเมื่อกี้เห็นไม่รู้นะใช่เปล่ามันผลักล้มเลยอะซามูไรกินโดรายากิยิงเข้าไป บินไปด้วย แต่ตอนบินนี่ต้องกะจังหวะให้ดีนะครับ ไม่งั้นมันจะว่าวเพราะว่ามองดูเนี่ยมันก็น่าจะยากเหมือนกันแหละตัวเนี้ย แต่ว่ามันอย่างเงี้ยมันยิงสายฟ้ามันโกงอ่ะ มันไกลด้วย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเปิดตัวเหลืองเปิดตัวเหลืองไอรอนแมนมีร่างเหลืองด้วยเพิ่งบินบินโอ้โหท่านี้แม่งหล่อเลยอ่ะเจอกับหมูนะครับ หมูนี่ผมก็เคยทำคลิปไปแล้วนะ แต่ว่าตอนนั้นผมแค่เปิดเพลงให้ผมไม่ได้อธิบายอะไร ใช่ป่าวะ ไม่รู้ลืม ยิงเลเซอร์ใส่ บินไปด้วย ต่อยต่อยต่อย อุ๊ย กดไม่ทันอีกแล้วแม่งอะไรวะ โอ้โห โอ้โห หมู ฆ่าฉันเถอะ ถ้าเกิดเลือดเหลือแค่เนี้ย บิน บิน โฉบต่อยต่อยต่อย ยิงเลเซอร์ สุดท้าย กูก็ชนะหมูได้ ทำเสียงเหมือนกับชนะเลิศแบบที่หนึ่งระดับประเทศงั้นแหละเย็ดเค เดี๋ยวเมื่อกี้กูก็เพิ่งฆ่าหมูไป หมูมาให้กูฆ่าอีกแล้วเหรอนี่ ดีดี กูจะกินลูกชิ้นหมู ทุย หิวอยู่นั่นแหละโอ้ เฮ้ย แต่ว่ารอบนี้เราก็ยังไม่โดนตีเลยนะ บินชนตัวหมู แอบกินหมูไปด้วยปะน่ะ สวัสดีครับท่านกัปตันโรเจอร์ ผม มีหน้า มีชื่อว่า ไอรอนแมน ผมจะมาฆ่าคุณด้วยการเอาประแจฟาดหัว เพราะว่า กูเห็นมึงแล้วมันไส้ไอ้เย็ดเค ตัวมึงแม่งจะคอมโบอะไรดีนักหนาวะ ปตอนเราเล่นๆอยู่นะ ไอ้นี่ก็หมุนหมุนหมุน คอมโบสี่คอมโบยาวว่าง่ายๆอ่ะ ซามูไรกินโดรายากิ ต้องอย่างนั้น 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 ยิงเข้ามา ยิงเข้าไป ทะลุลำไส้ปาดยันกระเพาะ แล้วก็ต่อยประแจตีหน้า ตีว่าวด้วย แล้วก็ยิงเลเซอร์เข้าไป บอกแล้วไม่ยอมติดตั้งสายดินเป็นไง โธ่ตายเลย บอกแล้วไม่เชื่อแค่ไม่กี่บาท ราคากันเอง แล้วก็ จะเจออะไรอีกว่า อ้าว เมื่อไอรอนแมนเจอกับไอรอนแมน มันจะเป็นยังไง เสือกเจอซามูไรกินโทเกอร์ เสือกเจอซามูไรกินโดรายากิก่อนอีก โอ้ ฝากซื้อหน่อยดูหิวเหมือนกันเนี่ย โอ้ย ยิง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  ยิงเข้าประตูหลัง <laughs> ล่นทำไม เฮ้ย เฮ้ย เหมือนเราลอยได้เลยอะ ใช่ไหม ใช่ไหม โอ้ย แล้วใครให้มึงนอนเนี่ยฮะ เอ้ย กูให้มึงลอย ไม่ใช่ให้มึงนอน ไอ้ห่า มา ยิง เล็ง ยิง บิน ยิง ต่อย อุ๊ย เป็นไง ประแจฟาดไข่นอนเลยทีเดียว ว่าไงเค เคแก่ยังอ่ะเห็นผมขาวมาตั้งแต่เริ่มเกมแล้วนะ เราช่วยถอนผมงอกเอาไหม ฟรีๆเลยเราช่วย ยิง บิน อุ๊ย กดผิดหาเอ้ย ทำเป็นสะบัดผมทำเป็นเท่ เป็นไงโดนเลเซอร์เข้าไปอุ้ยมานาหมดมานาหมดมานาหมด โอ้โหย มานามาแล้วอีกหน่อยหนึ่ง ไอ้นี่ก็ลากกูจังเลย ต่อยต่อยอุ้ยทำมาเล่นไหมแม่งเดี๋ยวตายฮะเอ้ย บินโฉบ ต่อยต่อยต่อยเป็นไง กระเด็นกระเด็น เจ็บไหมล่ะนั่น เมื่อไอรอนแมนเจอกับไอรอนแมนมันจะเป็นอย่างไร มึงก็กดดูดิฮะเอ้ย เซอร์จริงๆเลยนะมึงเนี่ย อ่ะ ต่อย อุ้ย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  ดีนะกดตัวเหลืองทันไม่งั้นเจ็บระบมไข่แน่นอนเป็นไงยิงตามหลังวิธีชาลอยวิชาลอยวิชาลอยยิง ยิงบินบินแล้วก็ ต่อยต่อยต่อย โอ้โห เลือดมันเหลือแค่5,000เอง ตีไป6,000ก็ได้อะมัน5,900เดี๋ยวเราจะหาอาศัยที่ว่าเรายิงนัดเดียวแล้วตายนะเพราะว่าเราจะเป็นการหยามเฮ้ยจังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละ ปึ้งดูท่า ดูท่าเธอ โอ้โหแม่งดิ้นยังกะ คือแบบดิ้นเหมือนอะไรสักอย่างอะบอกไม่ถูกอะแต่ว่ามันนอนลงไปแล้วอะ เอาเจอฮักเจอฮักเจอฮัก ฮักว่าไงฮักว่าดี เจอกับตัวอะไรโอ้เจอกับโอบาโลนะครับเป็นตัวปืน เราต้องอุ้ยอุ้ยอุ้ยเปิดตัวเหลืองเปิดตัวเหลือง ระเบิดอะไรเราไม่กลัวโอบาโลนายอย่าเอามาเล่นดิ เราเป็นหุ่นยนต์นะเว้ย ต่อยต่อยต่อย อุ้ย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  ยิง ยิงบินบินบิน ยิงไอเซอร์ไป พอ นั่นไงว่าแล้วมันต้องเปิดตัวเหลือง ยิง อุ้ยมานาหมดว่ะ ต่อยต่อยต่อย อาวุธเทพมันนี่มอง อาวุธเทพตัวไอรอนแมนนี่มัน รู้สึกว่ามันจะถือไอ้ประแจสีแดงมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อ้าวว่าไง ว่าไงโอบาโลว่าไงเจ็บขาไหมโดนแสงเลเซอร์ไปขนาดนี้ทำไมขานายไม่ขาดวะ อึดนะเนี่ยเราอ่ะ เจอกับมิคาสะ เดี๋ยวนะ มิคาสะ ในการ์ตูนมันผมดำไม่ใช่เหรอวะไม่ใช่ผมม่วง เออ มองประหลาดตาดีเนาะ นั่งฝันด้วยเป็นไงเป็นไงอุ้ยเอเลนเอเลนเอเลนใจเย็นแล้วพวกกัน อุ้ยยิงผิดท่า เวนเอ้ยบิน ต่อยต่อยอุ้ยอุ้ยกดผิด หาเอ้ย ยิงเข้าไปอุ้ยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย เดี๋ยวเราตาย ยิง บินบิน ทุบประแจตีหน้าไป ฮะ อุ้ยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายอุ้ย5,000 5,000เราอยู่เงี้ยเราก็ไม่ตายหรอกเนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้โห ตีลังกาเตะหน้ากูเลยฮะเอ้ยกูนึกว่ากูรอดแล้วนะ มาโอโบโลจัดการมัน หมุนยิงยิงอุ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยว ยิงทีละนัดเดียวไหม นี่ไงดอกนี้ไป23,000เอ้ย25,000เจ็บเหมือนกัน เจ็บไม่ใช่น้อยแล้วนั่น ว่าไงฮักวันดีพวก เราเป็นพวกกันนายคงไม่ทำเราใช่ไหมต่อยอย่างนี้มันเราไม่ใช่พวกกันแล้วฮัก ยิงยิงยิงอันนี้มันเลดฮักใช่ไหม เห็นตัวมันสีแดง อุ้ยถ้าอุ้ยตัวเรื่องหมดพอดีเจ็บไปเลยท่านี้ โอ้โห เจ็บยิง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 หมุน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  อย่างนี้อย่างนี้มันต้องอย่างนี้สิโหย ตายไปเลยฮักฮักว่าไงฮัก ฮักฮักขอสัมภาษณ์นะครับฮักคุณรู้สึกยังไงครับ การที่ว่าคุณโดนระเบิดของโอโบโลตายแล้ว กระเด็นไปลักษณะนั้นครับขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับผม กูสัมภาษณ์เขาไม่ได้ให้มึงขำไอ้สัตว์ เอาละครับผมก็ ก่อนจากกันนะครับผมก็จะมีชมรมมาฝากชมรมหนึ่งนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ที่1นะครับเด็กหนีเรียนนะครับก็ชื่อชมรมว่า Oxy Team นะครับ ก็ตอนนี้สมาชิกเรามีอยู่14คนนะครับ ก็ต้องการอีก6คนนะครับเพราะว่าอีก6คนนะมันจะครบ20ครับเพราะว่าสมาชิกนั้นเรานั้นอ่ะ มันว่าง ก็คงจะมีเท่านี้แหละขอบคุณทุกคนที่รับชมครับขอบคุณครับ
And I